มาดูที่ฝั่งจีนหน่อยนะครับ ล่าสุดเนี่ยจีนก็มีการตอบโต้ ทางยุโรปนะฮะตอนนี้ EU เนี่ยค่อนข้างหนัก นะแล้วก็เรารายงานเรื่องของแบตเตอรี่ เรื่องของโซลาร์เซลล์เรื่องของ threat ต่างๆ ที่ ต้องบอกว่าโรงงานจีนเนี่ยบุกตีตลาดของฝั่งยุโรปกระจุยกระจายนะครับ ซึ่ง มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ มันก็จะเกิดเรื่องนี้ไง เรื่องอะไรนะ เรื่องของการกีดกันการค้านะครับ ยุโรปเองเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยมีการพยายามที่จะ protect กีดกันตั้งกำแพงภาษีทำให้มันเข้ายากนะฮะแล้วก็เจาะจงมาใน sector ที่เป็น EV ด้วยนะครับลดไอ้ EV เนี่ยเพื่อปกป้องไอ้ผู้ประกอบการในยุโรปจนทำจนมันออกนอกหน้านะตอนแรกบอกว่าแค่กระจายความเสี่ยงนะ de-risk แต่ตอนนี้รู้สึกมันออกนอกหน้านะแล้วยุโรปทำค่อนข้าง โจ๋งครึ่มนะ <laughs> คือแบบว่า obvious มากชัดเจนมากๆ จนจีนทนไม่ไหวนะ ล่าสุดจีนก็มีการออกมาตอบโต้นะ บอกว่า เฮ้ย ถ้ายุโรปเนี่ยจะแบนอะไรเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย ระวังนะ มันจะส่งผลกระทบต่อ negative impact on relationship กับความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศเลยนะ ระหว่างยุโรปกับจีนเลยนะ ถ้ายุโรปยังคงแบบ ไม่สนใจแล้วก็ใส่อะไรเข้ามาแบบนี้เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ทางจีนเริ่มรับไม่ได้ละประมาณนี้แบบเฮ้ยคุณจะเอายังไงกันแน่นะ เดี๋ยวก็ เปลี่ยนกฎนะกฎนี้เราก็ทำพอทำเสร็จปั๊บ คนหมายว่าบริษัทจีนก็เข้าไปได้อยู่ดีนะฮะก็ เขาเรียกว่าอะไรดี ยุโรปก็เปลี่ยนอีกให้มันเข้มขึ้นอีกนะคือแบบมันไม่จบไม่สิ้นนะตอนนี้ก็เลยเหมือนเป่ยจิงอะทางปักกิ่งเนี่ยก็ไม่ค่อยจะ happy กับเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยเอายังไงหรือว่าอยากจะให้มันกระทบกับถ้าทำต่อไปเนี่ยคงจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกันอย่างแน่นอนเลยนะหลังจากนี้ก็ขู่เล็กๆแหละนะฮะ จุดนี้เนี่ยน่าสนใจผมบอกได้เลยว่า เทรนด์ของการทำพลังงานสะอาดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในยุโรปแน่นอนเพราะว่าไอ้กฎหมายมันผ่านนะฮะแล้วก็การทำพลังงานสะอาดเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรผลประโยชน์เนี่ยมันทางยุโรปเองเขาก็มองว่ามันก็ควรจะตกอยู่กับบริษัทในยุโรปนะฮะแต่ปรากฏว่าจีนเอาไปหมดเลยอะไรประมาณนี้นะก็ เขาก็มีสิทธิ์คิดนะก็พยายามที่จะ กันอยู่นะแต่ว่ากันแล้วมันก็เจอของถูกเข้าไปนะถูกแล้วมันก็ใช้ได้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ น่าจะเหนื่อยอยู่พอสมควรสำหรับยุโรป อ่ะ ดูกันต่อครับ จีนขยับรอบที่ 2 อีกแล้วนะครับ China reduce นะ second reductions ใน second reduction ก็คือการลดดอกอีกแล้วนะครับเราบอกแล้วว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเฝ้ามองกันให้ดีนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มาอีกระลอกหนึ่งเล็กๆแล้วกันนะ ตอนแรกก็มีการปรับลดดอกไปน้อยหนึ่งนะรู้สึกจะ10 basis point ซึ่ง น้อยมากนะฮะแทบไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ เมื่อคืนก็มีการลดอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็ประมาณ 25 basis point แล้วก็มี reserve ratio ก็ลดลงด้วยนะครับ RRR เนี่ยลดลงด้วยก็คือ ต้องการที่จะพยุงเงินหยวนนะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างแย่นะเงินหยวนเนี่ย โดยปกติเนี่ยถ้าเราส่งออก สมมติเป็นผู้ประกอบการอยู่ในจีน แล้วส่งออกจากจีนไปอเมริกาเวลา quotation เนี่ย1ดอลลาร์เนี่ยมันจะตกประมาณสัก 5 บาท ถ้าช่วงหยวนแข็งๆเนี่ย5บาทได้นะ5บาท 4 บาทอ่ะ5หยวน 4หยวนอะไรประมาณนี้แล้วก็6หยวนนี่คือว่าแพงนะครับ แต่ล่าสุดมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนๆ ล่าสุดเนี่ยมันซัดไป 7หยวนเนี่ย ก็คือโอ้โหเงินมันอ่อนมากอะ7หยวนเพิ่งจะได้1ดอลลาร์นะฮะซึ่ง ทำแบบนี้เนี่ยแน่นอนแหละส่งออกมาได้เปรียบนะแต่ว่านำเข้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยจะดีนะมันเหมือนเลยจุดที่มันควรจะต้องเป็นนะแล้วก็เหมือนจะ break high ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ย่อตัวลงมาเมื่อคืนก็มีนโยบายที่ช่วยนะก็ลงมาหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็ยังอยู่แถวๆ7อยู่ดี ซึ่งน่าจับตามองอย่างยิ่งนะอะไรก็ตามเพื่อนๆจำไว้ถ้ามันไปแถวแถวเลข7แล้วเนี่ย มันไม่ค่อยดีหรอกนะครับสำหรับฝั่งจีนนะถึงมันจะดีกับฝั่งส่งออกก็ตามแต่สุดท้ายแล้ว คนก็ไม่ค่อยส่งออกอยู่ดีนะฮะจากตรงนี้นะคนยังไม่ค่อยส่งออกอยู่ดี เพราะว่าการบริโภคจากฝั่ง ตะวันตกเองหรือว่าอเมริกาเองเนี่ยก็น้อยลงไปเยอะนะฮะการส่งออกก็น้อยลงถึงก็ไม่ค่อยได้รับประโยชน์จาก การที่ rate มันต่ำแบบนี้สักเท่าไหร่ อ่ะโอเค เอามาฝากประมาณนี้นะฮะก็มีการขยับเขยื้อนจากฝั่งจีนเช่นเดียวกันนะสำหรับการ อะไรการลดดอกการลดตัว reserve เพื่อพยุงตัวค่าหยวนนะแต่ว่าก็ยังถือว่าอ่อนอย่างต่อเนื่องแล้วกัน แทบจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่